จ้าเมียจ๋า ฮะ แบตหมดทำไงดีเนี่ยอ้าว Mister DIY power bank
ค่ะ
อุ้ย ขอบคุณนะครับ ไอ้เฮ้ย เท็ดดี้ ลืมไปเลยว่าต้องซ่อมแขน
บอกตัวเองว่าอย่า
โอ้โห
ในทุกครั้งที่เข้ามา Mister DIY โดนตกด้วยของมากมาย
บอกตัวเองให้หยุด แต่หยิบเพลินที่สุดต้องทำไงเพลอไม่ใจคิดเกินไกลแล้วมอนบ้าอะไรน่ารักโดนใจกันอย่างนี้ ต้องหยิบกลับทุกที
กระเป๋าบาอะไรจะคิ้วทำใจสั่นอย่างนี้คงจะต้องมี ได้แต่มองราคาโอ้โห นี่มันยิ่งคุ้ม
ทั้งของใช้ของกิน
ของเล่นเครื่องมือหยิบกันเพลิน เรื่องมันบานปลายและไปกันใหญ่ตะกร้าของฉัน
ช็อปบานปลายแต่งบยังสบายครับเพียบเลยนะเนี่ย
ความสุขบานปลายมีทุกอย่างเหมือนใจต้องการจะสิ่งไหนก็มีหมดครบในร้าน Mister DIY แค่เดินไม่ไกลก็ได้ทุกสิ่ง
ช็อปเกินครบ คุ้มเกินคาดได้ทุกวันที่ Mister DIY